อ้าวเสร็จแล้ว ผมก็หยิบ outline เทอมที่แล้ว ปีที่แล้วปีก่อนหน้านั้นรุ่นก่อน
อ๋อ ของรุ่นพี่ค่ะ ค่ะ
ว่าเขาก็ระดมจากอย่างเรานี่แหละอ้าวลองดูสิ
อืม อืม
ว่าเราจะปรับ outline ของเราบ้างไหม มันก็ปรับกันใหม่อีกว่าเฮ้ยบางทีรุ่นพี่มันคิดอะไรมากกว่าเรา หรือที่เขาเรียนกันเนี่ยมีอะไรมากกว่าเราจะตัดอะไรออกจะใส่อะไรเพิ่ม ตกลงกัน ช่วยกันคิดว่าถ้าจะตอบคำถามนี้ได้ เราจะทำกันยังไง
อืม
เราจะเรียนกันในห้องเรียน หรือจะไปเรียนใน ที่นอกสถานที่ไปดูงานของจริงประเด็นไหนอย่างไรตกลงกันเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
ผมบอกเอานะ ผมจะไปพิมพ์แล้วนะ
<laughs> ค่ะ
คราวหน้าผมจะเอามาแจก เราได้ตกลงกันเป็นฉันทามติว่าเราจะเรียนกัน10เรื่องโตๆแต่ละเรื่องเพื่อตอบคำถามอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้นะ
ค่ะ
ผมก็ไป พิมพ์ออกมา
ค่ะ
แล้วก็ช่วยทำการบ้านว่าแต่ละเรื่องเนี่ย มันควรจะอ่านหนังสืออะไรบทไหนอย่างไรเราก็เพราะเราอ่านมาก่อน อันนี้ให้เขาลำบากนี่เราก็แนะนำก็ใส่ลงไป
ค่ะค่ะ
แล้วก็ตกลงกันด้วยว่าเราจะวัดผลกันยังไง
อืม
เราควรจะมี midterm ไหม
ค่ะ
หรือเราจะสอบไล่อย่างเดียว
final เลยทีเดียวค่ะ
เขาก็ถามว่ามันต่างกันตรงไหน ผมก็ว่ามันต่างกันตรงไหน ถ้ามี midterm สักครั้งสองครั้งเนี่ย
<laughs>
มันมีข้อดีอะไร เสร็จแล้วพอเขาตกลงเป็นยังไง ก็เอากันอย่างนั้น